สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดีนะครับ แอท พี เค สองสี่ ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทยเจ็ดสีเลยนะครับมาเริ่มที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับเพราะว่าวันนี้ทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ติดภารกิจถ่ายทอดสดนะครับมวยโลกนะครับหลังจากถ่ายทอดสดมวยโลกจบก็จะได้รับชมมวยดีวิถีไทยกันต่อเลยนะครับทำการแข่งขันณเวทีจิตเมืองนนท์โยคะบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก มาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับ มาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่านะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์ต่อหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสองปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงเป๊ปซี่ต่อยหนึ่งร้อยสามปอนด์มาหนึ่งร้อยสามปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกเพชรมาต่อยหนึ่งร้อยห้าปอนด์มา หนึ่งร้อยห้าจุดแปด ลดจุดแปดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับเรียกได้ว่าวันนี้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ต่อทั้งน้ำหนักแล้วก็ต่อทั้งรูปร่างเลยนะครับแต่พูดถึงเรื่องหน้าเสือบรรยากาศนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะน่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าสามฟอร์มหลังจะชกอยู่ที่เวทีแห่งนี้เป็นประจำสม่ำเสมอเลยนะครับแฟนมวยก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาฝีไม้ลายมือกับทางด้านเป๊ปซี่อยู่แล้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่น่าจะมาเยือนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ ก็เคยมาชกอยู่ที่เวทีจิตเมืองนนท์แห่งนี้บ้างนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ก็จะไปชกราชดำเนินแล้วก็ชกเวทีภูธรอีกหนึ่งไฟนะครับก็ถือว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่น่าจะเป็นพระเอกแห่งเวทีจิตเมืองนนท์แห่งนี้มากกว่านะครับแฟนมวยคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่เป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองเลยนะครับ หน้าเสือบรรยากาศก็น่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าชกอยู่ที่แห่งนี้เป็นประจำสม่ำเสมอเลยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะหยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่านะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเรทเปิด สามสอง อยู่ที่ฝ่ายแดงเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองฝ่ายแดงก็คือบ้านบึงแฝ เพชรบ้านบึงนะครับบ้านบึงเพชรบ้านบึงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวันพเด็จออโต้อาวันนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงบ้านบึงมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า ขาดไปจุดห้านะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวันพเด็จมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ขาดไปจุดสี่นะครับเรียกได้ว่าขาดกันทั้งคู่นะครับขาดกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับแต่ว่าคู่นี้ความสูงความยาวนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับ คู่นี้ก็เลทหลังจากชั่งก็เปิดที่ฝ่ายแดงนะครับบ้านบึงเพชรบ้านบึงนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี่ชนะสองไฟต์สะดุดแพ้หนึ่งไฟต์ชกอยู่ที่เวทีจีบเมืองนนท์แห่งนี้เป็นประจำเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวันพเด็จนี่หายไปสามปีนะครับหายไปสามปีแต่ว่าได้กลับมาหายใจเคลื่อนไหวไว้แล้วสองไฟต์นะครับก็ถือว่าสองไฟต์ล่าสุดที่กลับมาเคลื่อนไหวในรอบสามปีนะครับก็โชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะทั้งสองไฟต์เลยนะครับแต่ว่าอาจจะชกที่เวที รังสิตหนึ่งไฟต์นะครับแล้วก็เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอีกหนึ่งไฟต์นะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับบ้านบึงจะชกอยู่ที่เวทีแห่งนี้เป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับบรรยากาศน่าเสือดูดีกว่านะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับบ้านบึงเพชรบ้านบึงเป็นต่อสามสองครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับบ้านบึงเพชรบ้านบึงครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามนี่เป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสีคิ้วกอกัมปนาทนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าขนองเพชรบ้านบึงนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสองปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรสีคิ้วต่อยหนึ่งร้อยสามสิบสองมา หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดห้า ลดไปถึง หนึ่งจุดห้า เลยนะครับเหยียบตาชั่งครั้งแรกลดน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า นะครับมาเหยียบครั้งที่สองก็ยังติดอยู่อีกจุดสามนะครับก็ต้องถือว่าลดน้ำหนักถึงสามรอบเลยนะครับลดเยอะที่สุดในรายการของวันนี้นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าขนองนี่ช่วงเช้ามา หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับคู่นี้ก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับต่อทั้งน้ำหนักแล้วก็ต่อทั้งรูปร่างเลยนะครับแล้วก็ช่วงเช้าน้ำหนักมาไม่ค่อยสวยด้วยนะครับลด หนึ่งจุดห้า ลดเยอะสุดในรายการนะครับเลทหลังชั่งนะครับก็ยังเปิดแล้วก็เชื่ออยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสีคิ้วกระดูกดีกว่านะครับเป็นต่ออยู่ในราคาสิบต่อเก้านะครับคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าขนองเพชรบ้านบึงนะครับได้เปรียบน้ำหนักสองปอนด์แล้วน้ำหนักน้ำหนักมาสวยกว่าด้วยนะครับวันนี้ก็รูปร่างสูงลอยกว่าด้วยนะครับวันนี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสีคิ้วกอกัมปนาทเป็นต่อสิบเก้าคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าขนองเพชรบ้านบึงนะครับน้ำหนักมาสวยกว่าได้เปรียบน้ำหนักอีกสองปอนด์แล้วก็ได้เปรียบรูปร่างด้วยครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าขนองเพชรบ้านบึงครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับฝ่ายแดงก็คือพงศิริซอซอต้อยแปดริ้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพรพิทักษ์ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสองปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับ ก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่มาเข้าเวรแทนทางด้านชันยุทธศักดิ์รุ่งเรืองนะครับที่ถอนตัวไปนะครับรู้ตัวน่าจะเป็นช่วงเย็นของวันเสาร์นะครับแต่ว่าทางด้านพรพิทักษ์นี่ก็มีรายการชกอยู่แล้วนะครับขึ้นรายการไว้สัปดาห์หน้านะครับแต่ว่าดึงมาชกเร็วกว่าปกติหนึ่งสัปดาห์นะครับก็ถือว่าการเตรียมตัวเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับ พงศิรินะครับวันนี้ฝ่ายแดงการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับจึงต้องต่อน้ำหนักสองปอนด์นะครับก็เมื่อช่วงเช้านะครับพงศิริต่อยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ขาดไปหนึ่งปอนด์นะครับเนื่องจากว่าเตรียมตัวที่จะชกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์อยู่แล้วนะครับคู่ต่อสู้ถอนไปจึงต้องต่อยเวทพิกัดปล่อยๆนะครับปล่อยต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเมื่อช่วงเช้าก็มาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าขาดไปหนึ่งปอนด์นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพรพิทักษ์รู้ตัวเมื่อวันเสาร์นะครับแต่มีรายการต่อยสัปดาห์หน้านะครับจึงต้องชกน้ำหนักปล่อยๆเช่นเดียวกันนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ช่วงเช้าก็มาหนึ่งร้อยสามสิบสองจุดเจ็ดลดจุดเจ็ดนะครับคู่นี้ก็ความสูงความยาวทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะได้ลอยกว่าได้สูงกว่าด้วยนะครับ คู่นี้เลทหลังจากชั่งนะครับก็เปิดอยู่ที่ใครต่อรองนะครับคู่ขี้สูสีนะครับทางด้านฝ่ายแดงพงศิริจะได้เปรียบเรื่องการเตรียมตัวนะครับแต่ว่าต้องต่อน้ำหนักสองปอนด์นะครับวันนี้เท่ากับว่าต่อน้ำหนักถึงสามปอนด์เลยนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่มาน้ำหนักขาดไปอีกหนึ่งปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบน้ำหนักถึงสามปอนด์นะครับแต่ว่าเสียเปรียบเรื่องการเตรียมตัวนะครับ คู่นี้ก็ยังชอบไปที่พงศิริสอสอต้อยแปดริ้วนะครับน้ำหนักต่อน้ำหนักให้ก็จริงนะครับรูปละต่อทั้งน้ำหนักแล้วก็ต่อทั้งรูปร่างนะครับแต่ว่าการฟิตซ้อมการเตรียมตัวดูเต็มร้อยกว่านะครับบทเบียดไปแล้วไปลายๆน่าจะยืนระยะได้ดีกว่านะครับแล้วก็น่าจะเอาชนะทางด้านพรพิทักษ์สุจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้เลทเปิดใครต่อรองนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับพงศิริสอสอต้อยแปดริ้วครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบหลังชั่งของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเรทเปิดสามสองอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับชกอยู่ที่เวทีจิตเมืองนนท์เป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่าครับคู่ที่สองนะครับเรทเปิดสามสองอยู่ที่ฝ่ายแดงบ้านบึงเพชรบ้านบึงนะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับบ้านบึงเพชรบ้านบึงครับก็ชกอยู่ที่เวทีจิตเมืองนนท์เป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับและคู่ที่สามนะครับเรทเปิดสิบเก้าอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรสีคิ้วกอกัมปนานะครับคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าขนองเพชรบ้านบึงนะครับช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงเพชรสีคิ้วมาน้ำหนักไม่สวยนะครับลดถึง หนึ่งจุดห้า แล้วครับลดเยอะสุดในรายการนะครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าขนองเพชรบ้านบึงครับและคู่ที่สี่นะครับเด็ดเปิดใครต่อรองครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับพงศิริสสต้อยแปดริ้วการเตรียมตัวดูดีกว่าครับ สำหรับมวยชอบหนึ่งตัวนะครับมองไปที่ฝ่ายมองไปที่คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงนะครับบ้านบึงเพชรบ้านบึงครับ มาต่อกันที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้เป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือ อี คิว ซังสอสละชีพนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือเอกมัย บังหมัดของตันนะครับพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดง อี คิว ซังมาหนึ่งร้อย คู่นี้จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดง อี คิว ซังมา หนึ่งร้อยจุดสอง นะครับลดไปจุดสองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมาน้ำหนักไม่ค่อยสวยนะครับมาเหยียบตาชั่งครั้งแรกก็เก้าสิบเก้าปอนด์นะครับขาดไปหนึ่งปอนด์เลยนะครับเรียกว่าน้ำหนักของทางด้านฝ่ายน้ำเงินหายไปหนึ่งปอนด์เลยนะครับแล้วก็ความสูงความยาวก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับ อี คิว ซังจะได้สูงกว่าได้ลอยกว่าด้วยนะครับวันนี้ทางด้านฝ่ายแดงน้ำหนักมาสวยแล้วก็ได้สูงได้ลอยกว่าด้วยนะครับแต่ว่าฝีไม้ลายมือนี่ถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับคู่ขี้สูสี ฝ่ายแดงนะครับอีคิวซังนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสระบุรีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับมีคมเพชรลูกพระบาทดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีนายกจำเริญสละชีพนะครับนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดขวางหน้าแทงรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟนะครับล่าสุดนี้ก็ชนะคะแนนสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์ที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือเอกมัยก็เป็นนักชกจากอุบลราชธานีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สจิตประเสริฐนะครับมีคุณจำเนียนสมบูรณ์นะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีบังหมัดของตันนะครับให้การสนับสนุนเจ้าของสีเสื้อแล้วก็มีอัดฉีดก่อนชกนะครับเป็นมวยขวานะครับเขาเปิดเกมคว้าคอล็อกลัดตีแทงยัดไส้แหลงบู๊ดุดันนะครับฟอร์มดีไม่แพ้กันนะครับว่ากันว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสิบไฟหลังสุดสะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวเท่านั้นเองนะครับฟอร์มนี้ถือว่าค่อนข้างดีทั้งคู่เลยนะครับล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ชนะคะแนนเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมานะครับก็ถือว่าฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นมวยเด็กที่ฝีไม้ลายมือเบอร์ต้นๆของเมืองไทยทั้งคู่เลยนะครับมาชิงความเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยในมวยเด็กทั้งคู่เลยนะครับ เรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับ อี คิว ซังเป็นต่ออยู่ในราคา สิบต่อเก้า นะครับคู่นี้ก็ยังชอบมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือเอกมัยบางหมัดคลองตันนะครับฝีไม้ลายมือไม่เป็นรองแน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงเช้าน้ำหนักมาไม่สวยนะครับขาดไปหนึ่งปอนด์นะครับแล้ววันนี้ดูสั้นกว่าเตี้ยกว่านะครับแต่ว่าฝีไม้ลายมือไม่เป็นรองเลยนะครับคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือเอกมัยบางหมัดคลองตันนะครับแต่ถ้ามีราคานะครับแต่งตัวขยับขยายบางทุนด้วยนะครับเพราะว่าช่วงเช้าทางด้านฝ่ายน้ำเงินเสือเอกมัยน้ำหนักมาไม่ค่อยสวยขาดไปถึงหนึ่งปอนด์นะครับจะมีผลกับการชกหรือเปล่านะครับต้องดูบทการชกบนเวทีประกอบนะครับแต่ว่าคุณนี้อยากให้รองมาที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือเอกมัยบางหมัดคลองตันครับเลทหลังชั่งเปิดที่ฝ่ายแดง อี คิว ซังสิบเก้าอยากให้รองมาที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือเอกมัยบางหมัดคลองตันนะครับมีราคาแต่งตัวบางทุนด้วยนะครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือ อภิเดชเฟียสปทุมนะครับวันนี้จะใช้ชื่อเพชรอำนาจสิทธินายกกกท่าสายนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก็จะเป็นทางด้านจักรชัยนะครับสจเล็กเมืองนนท์นะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินหนึ่งปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับเนื่องจากว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่มาเข้าเวรแทนทางด้านคทาเพชรสิงห์มาวินนะครับการเตรียมตัวดูเป็นรองนะครับจึงได้เปรียบน้ำหนักหนึ่งปอนด์ครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงอภิเดชมาหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินจักรชัยก็มาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรอำนาจหรือว่าอภิเดชนะครับได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับต่อน้ำหนักแต่ไม่ได้ต่อรูปร่างนะครับ ฝ่ายแดงนะครับเพชรอำนาจนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่เฟียสปทุมนะครับมีเสี่ยเฟียสปทุมกิตติสตูลนะครับเป็นดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยฝาเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสูงยาวเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ก็แพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนชาละวันเงาะบางกะปิที่ราชดำเนินนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจากชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดพิจิตรนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สจเล็กเมืองนนท์นะครับมีสจสมคิดมากวงนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับดักเตะดักต่อยขวางค้ำแทงรุนแรงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกรุนแรงนะครับแต่ว่าฟอร์มหลังๆไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็การเตรียมตัวเป็นรองด้วยเพราะว่ามาเข้าเวรแทนนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี่สะดุดตลอดเลยนะครับแพ้รวดทั้งสามไฟต์เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นการแพ้น็อกทั้งสิ้นเลยนะครับวันนี้ ล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกสี่ หนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงที่ตะวันนามานะครับฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับอภิเดชฟอร์มจะดูดีกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ได้สูงกว่าได้ลอยกว่าด้วยนะครับถึงแม้ว่าต่อน้ำหนักก็จริงนะครับแต่ว่าไม่ได้ต่อรูปร่างนะครับ เลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรอำนาจสิทธิ์นายกโกท่าสายนะครับหรือว่าอภิเดชเฟสปทุมนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองนะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรอำนาจสิทธิ์นายกโกท่าสายนะครับการเตรียมตัวดูดีกว่าได้สูงได้ลอยกว่าฟอร์มก็ดูดีกว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านจากชัยสจเล็กเมืองนนท์ไปได้แบบสนุกนะครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรอำนาจสิทธิ์นายกโกท่าสายสามสองนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงเพชรอำนาจสิทธิ์นายกโกท่าสายครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับไปลองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมาวินห้างทองเมลดานะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงยอดบัวงามมา หนึ่งร้อยสิบสามจุดสอง ลด หนึ่งจุดสอง นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมาวินมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับคุณในความสูงความยาวก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมาวินจะได้สูงกว่าได้ลอยกว่านิดๆนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการเชียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์เชียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีเสี่ยอุ้มลักกี้บันเทิงนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับคว้าคอปั้มตีแข็งแกร่ง ยัดไส้แรงนะครับบู๊ดุดันนะครับหน้าเสือบรรยากาศดีนะครับเพราะว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับทางทีมงานคนจัดที่ค่ายมวยเกียรติเพชรแห่งนี้นะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ก็ถือว่าสะดุดสะดุดอยู่นะครับเสมอหนึ่งไฟแล้วก็แพ้สองไฟนะครับล่าสุดนี้แพ้น็อกยกสองขุนศึกสเดชพันธ์ที่เวทีลุมพินีนะครับในศึกวันลุมพินี ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมาวินนี่เป็นนักชกจากจังหวัดตรังนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับมีเสหนึ่งสิงห์มาวินทัชนนท์คชชาสุวรรณนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องสูงยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้า ดันแทงหลักเหลี่ยมดีนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนเด็ดพิชัยนาวีอันดามันที่จังหวัดตรังที่บ้านเกิดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวันนี้พูดถึงหน้าเสือบรรยากาศนะครับก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับจะดูได้เปรียบนะครับแต่ถ้าพูดถึงความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินผู้มาเยือนนะครับเพชรมาวินจะได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับเลทก็คู่ขี้สูสีนะครับคู่นี้เปิดหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ใครต่อรองนะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับบรรยากาศดูดีกว่านะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วนะครับคู่ขี้สูสีไม่น่าจะเสียเปรียบนะครับวันนี้น่าจะเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรมาวินห้างทองเมลดานะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับเลทหลังชั่งคู่นี้เปิดอยู่ใครต่อรองนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีปตะพงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรหกเก้าสุราษฎร์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ เพชรมรกตนะครับมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ขาดไปจุดหกนะครับคุณน้ำหนักของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรมรกตจะดูสวยกว่านะครับแล้วก็รูปร่างสรีระก็ได้เปรียบด้วยได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรมรกตนี่ก็เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์นะครับมีอาจารย์ฉลองศักดิ์สอธนิกุลนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเจ๊หน่อยวนิดาถนัดค้านะครับเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีทางด้านนายกทวีปแสงกระจ่างนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพงนะครับให้การสนับสนุนทางด้านฝ่ายแดงเพชรมรกตเพชรมรกตได้เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีปั้มตีรุนแรงมาศอกอันตรายฟอร์มสดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเคยเอาชนะคะแนนคู่ต่อสู้มาในวันนี้หนึ่งครั้งนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดเลยนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีราชดำเนินมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพลันชัยนะครับมีโกเดพลันชัยอดิเทพวรพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับเข่าในเข่าในเหนียวนะครับสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงบู๊สู้ดุดันนะครับมาตรฐานค่ายมวยก็ความเชื่อถืออาจจะดูดีกว่านะครับ ของความเชื่อถือของค่ายอาจจะดูดีกว่านะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะสองไฟแล้วก็แพ้หนึ่งไฟนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนโฟกัสแอสซันปาตองที่จังหวัดอุทัยธานีมานะครับในศึกมวยมันสนั่นเมืองอุทัยธานีครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรมรกตจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าสามฟอร์มหลังยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับคู่นี้พลิกสถิตินี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งด้วยนะครับประมาณ เดือนกลางปีที่ผ่านมานะครับวันนั้นก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรมรกตที่เอาชนะคะแนนทางด้านเพชรหกเก้าสุราษฎร์มาได้ในไฟล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับวันนั้นก็ต้องบอกว่าเพชรมรกตมาเข้าเวรแทนวินมรัตนบัณฑิตด้วยนะครับการเตรียมตัวก็ไม่เต็มร้อยนะครับแต่สามารถพลิกสถานการณ์เอาชนะคะแนนเพชรหกเก้าสุราษฎร์มาได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรหกเก้าสุราษฎร์นะครับซึ่งทางด้านฝ่ายแดงก็ดูได้สูงกว่าได้ลอยกว่าด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้น้ำหนักมาสวยกว่านะครับเพราะเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสั้นกว่าเตี้ยกว่านิดๆแล้วก็น้ำหนักมาหายไปจุดหกด้วยนะครับเรทหลังชั่งนะครับก็เปิดอยู่ที่ใครต่อรองนะครับคู่ขี้สูสีนะครับวันนี้ก็ยังมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงนะครับเคยเอาชนะคะแนนมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทางด้านวินด้วยการเตรียมตัวไม่เต็มร้อยก็ยังเอาชนะคะแนนมาแล้วนะครับวันนี้การเตรียมตัวฟิตซ้อมเต็มร้อยนะครับแล้วก็ได้สูงได้ลอยกว่าน้ำหนักมาสวยมาสวยด้วยนะครับวันนี้ก็น่าจะย้ำแค้นชนะคะแนนทางด้านเพชรหกเก้าสุราษฎร์ไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับเรทเปิดใครต่อรองนะครับหลังชั่งมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบหลังชั่งของมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเด็ดเปิดสิบเก้าอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับ อี คิว สั่งนะครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือเอกมัยบางหมัดของตันครับนะครับแต่ถ้ามีราคาแนะนำให้บางทุนด้วยนะครับเพราะว่าช่วงเช้าทางด้านฝ่ายน้ำเงินน้ำหนักมาขาดไปหนึ่งปอนด์ครับน้ำหนักมาไม่ค่อยสวยนะครับแต่ฝีไม้ลายมือไม่เป็นรองแน่นอนนะครับคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือเอกมัยบางหมัดของตันครับคู่ที่สามนะครับคู่ที่สองนะครับเลทเปิดสามสองนะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรอำนาจสิทธิ์นายกโกท่าสายนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรอำนาจสิทธิ์นายกโกท่าสายครับและคู่ที่สามนะครับเลทเปิดใครต่อรองนะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นน่าเสือดูดีกว่าครับคู่ที่สามนะครับเลทเปิดใครต่อรองนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวิตพงศ์นะครับน้ำหนักมาสวยกว่าแล้วก็ได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญเคยเอาชนะคะแนนมาแล้วหนึ่งครั้งวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับเลทเปิดใครต่อรองนะครับคู่ที่สี่มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีปตพงศ์ครับ สำหรับมวยชอบหนึ่งตัวของมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่สองเลยนะครับฝ่ายแดงนะครับเพชรอำนาจสิทธิ์นายกโกท่าสายครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งนึงนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยนะครับแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีก็ขยับขยายนะครับเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยนะครับรวยรวยเฮงๆกันทุกท่านสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ